คดีวันที่ 29 ของคุณทักษิณเนี่ยพฤษภาเนี่ยนะ จะเป็นตัวชี้คดีของคุณเศรษฐา เดือนโน้นกรกฎาคมหรือสิงหาก็แล้วแต่เกี่ยวกันไหม
การเมืองหรือสิ่งต่างๆในประเทศไทย มีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน เยอะมาก
ครับ
โดยเฉพาะ ในระบอบทักษิณ โดยเฉพาะในทางการเมืองระดับสูง มีความสัมพันธ์มีความเชื่อมโยง มีการรู้จัก มีการใช้บริการ มีการให้ความยุติธรรม ก็จะเชื่อมโยงกัน เยอะมาก อย่างเมื่อต้นรายการ คุณสำราญตั้งคำถามว่าเรื่องของการ ไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียวของท่านนายกทักษิณเนี่ยมีดิวไหม อันนี้ผมก็มีสิทธิ์ที่จะคิดนะ มีสิทธิ์ที่จะคิดนะครับ
แน่นอนแน่นอนฮะ
เมื่อผมมีสิทธิ์คิดถามว่าผม คิดไปในทางที่ ปัญหาเกิดขึ้นหรือไม่ผมก็กังวลผมก็มีสิทธิ์กังวล
คือตอนนี้ที่ถามคุณถาวรเพราะว่าตอนนี้มันเริ่มพูดกันท่านผู้ชม บอกว่าถ้า 29 นี้เนี่ยนะ
ครับ
ถ้าทักษิณโดนสั่งฟ้องเนี่ยนะ คุณเศรษฐาในเดือนสิงหาหรือกรกฎาคมก็แล้วแต่เนี่ยนะ
ครับ
ก็อนาคตก็เหนื่อยหน่อย นี่คือความโยงใหญ่ เป็นความเห็นนะ
ครับ
คุณถาวรคิดว่ามันก็เป็นไปได้
ก็
ความโยงใยนี้
จริงๆแล้วคุณเศรษฐาแกเหนื่อยอยู่แล้ว เหนื่อยอยู่แล้ว คือ สิ่งที่ปรากฏต่อพี่น้องประชาชนณวันนี้ เช่นโครงการ ดิจิตอลวอลเล็ต ออกหัวออกก้อยไม่ทราบจนกระทั่งเกิดความเสื่อมศรัทธาจากเทคโนแครต หรือการที่สวจำนวนหนึ่ง ยื่นคำร้องทั้งที่สวเป็นผู้รักษาการนี่นะฮะ ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญก็เกิดวิกฤต ของพี่น้องในกลุ่มสวอยู่แล้ว หรือจากการที่ ตำรวจถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าทุจริตมากนายกรัฐมนตรีเป็นผู้กำกับองค์กรตำรวจ ก็เกิดวิกฤตศรัทธาในเรื่องนี้อยู่แล้วหรือการที่เข้าของแพง แก้ไขปัญหาไม่ได้ค่าครองชีพสูงพี่น้องประชาชนก็ วิกฤตศรัทธาอยู่แล้วเพราะฉะนั้น คุณเศรษฐาแกก็มีปัญหาอยู่แล้วแหละ นะครับ
เหนื่อยอยู่แล้ว
<laughs> เหนื่อยอยู่แล้ว
แต่ว่าเขาบอกว่าโอ้โหยิ่ง มามติ5-4อย่างนี้ถึงแม้ทำงานได้นะแต่ว่าสมาธิเนี่ยผมว่ามันลดลงเยอะนะ
คน
คิด
พวกนี้สมาธิมีหรือไม่มีไม่ทราบก็ต้องถามกลับไปว่าถ้าสมาธิลดนั่นคือเขามีความตั้งใจที่จะ
อ๋อเหรอ
แก้ไขปัญหากับพี่น้องประชาชน
อ๋อ
แต่ถ้าตั้งใจมาเพื่อมามีอำนาจโดยความต้องการของคนบางคนหรือของพรรคการเมืองบางพรรคเพื่อให้มาทำหน้าที่ไม่เป็นไรได้ทำหน้าที่แล้ว
อืม
เป็นเกียรติแก่วงศ์ตระกูลแล้วไม่เครียด
ไม่เครียด สมาธิก็
ใจได้ว่าผู้นำในหลายประเทศที่จริงจังจริงใจกับพี่น้องประชาชนเขาจะเครียดถ้าไม่สามารถแก้ไขปัญหากับพี่น้องประชาชนได้
อืม อืม
แต่นี่ปรากฏว่าสบาย
สมมุติ อันนี้ต้องคุยการเมืองสมมุติกันนิดหน่อยนะเพื่อสีสันให้กับท่านผู้ชม คุณเศรษฐาหลุดจากตำแหน่ง คุณถาวรคิดว่า นายกจะอยู่ใน2แคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยไหมอุ๊งอิ๊งกับคุณชัยเกษม
ผมดูแล้ว
วันนี้รบกวนตอบคำถามสมมุติหน่อย
เอาว่าผมเอาคุณชัยเกษมขึ้นก่อนทราบมาว่าท่านสุขภาพไม่ดี ทราบว่าอย่างนั้นถ้าหากว่าหายดีแล้วก็ยินดีด้วยครับ
ครับ
คนที่สองอุ๊งอิ๊งจากการวิพากษ์วิจารณ์ในการอ่านโพย ของการกล่าวสุนทรพจน์จากโทรศัพท์มือถือ
เรื่องแบงค์ชาตินะฮะ
คะแนนตกไปเยอะ
แบงค์ชาตินะ
เรื่องแบงค์ชาติเนี่ย คะแนนตกไปเยอะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าอีกคนหนึ่งสุขภาพไม่ดี อีกคนหนึ่งพี่น้องประชาชนไม่ค่อย ไว้วางใจในความสามารถหรือมีบริหารงานแบบมีประสิทธิภาพหรือไม่ ผมก็ไม่ทราบ ว่าสองคนนี้ใครจะเหมาะกว่ากัน ฟันธงไม่ถูก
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 คิดว่าเป็นไปได้ไหมสมมติว่าเศรษฐาหลุดจริงๆนะ
ครับ
ผู้นำทางจิตวิญญาณคุณทักษิณเนี่ยจะยอม อ้าวไม่เอาอุ๊งอิ๊งไม่เอาคุณชัยเกษม
ครับ
บายไปให้คุณอนุทินเลย เป็นไปได้ไหม
เป็นไม่ได้ฮะ
เป็นไปได้นะ
ถ้าอนุทินบอกว่านายครับผมยินดีรับ สนองนโยบายที่นายมอบหมายมานะ เพราะยังไงก็แล้วแต่เป็นนโยบายของรัฐบาลเราอยู่แล้ว
อืม
แม้ผมมาเป็นนายกรัฐนโยบายก็ยังคงเหมือนเดิม เป็นไปได้ครับ
เป็นไปได้
ครับ
ก็คุณอนุทินก็เคยอยู่เป็นลูกน้องคุณทักษิณมาก่อนเนี่ยนะ
ครับ
จะไหลไปถึงบิ๊กป้อมไหมหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ
บิ๊กป้อมท่านเขาดูแลสุขภาพไม่ค่อยดี นะฮะแต่
คงเป็น
ก็บอกสมองของท่านยังดีนะ สมองของท่านยังดีแต่ก็เรียงตามลำดับของ จำนวนสสก็มาถึงอนุทินก่อน
พรรคอันดับ2ของพรรคร่วมนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ดูเหมือนคุณถาวรก็ไม่ค่อยขัดอกขัดใจเท่าไหร่ถ้าคุณอนุทินขึ้นมานะ
ไม่หรอกครับคือต้องให้เขาพิสูจน์ตัวเอง
ไม่นะ อืม
ผมจะไม่ติเรือทั้งโกลนแต่ทำไมผมมาตั้งข้อสังเกตกับเศรษฐาเพราะ 8-9 เดือนนี้ยังแก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้
อืม
ผมมาวิพากษ์วิจารณ์อุ๊งอิ๊งก็เพราะเห็น ความสามารถบนเวที ที่ถ่ายทอดไปทั่วโลกแล้ว
อืม
ว่า ไหวเลย เพราะฉะนั้นผมจึงมีสิทธิ์เพราะการเลือกนายกรัฐมนตรีเป็นนายกรัฐมนตรีของผมด้วย
ครับครับ
ของพี่น้องประชาชน66ล้านคนด้วย
อืม
ขึ้นมาดูแลรับผิดชอบข้าราชการ 300,000 คน3 ล้านคน นะฮะเงินงบประมาณ
อืมอืม
3.3 ล้านล้านงบประมาณของรัฐวิสาหกิจอีกคนเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นประธานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจดูแลรัฐวิสาหกิจ50กว่ารัฐวิสาหกิจ
อืม ครับ
เงินงบประมาณ 4-5 ล้านล้าน
อืม
เอาแค่ปตท.ที่เดียวเนี่ย เพราะฉะนั้น ผมก็ต้องมีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์
แน่นอนครับ